ครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บน เรือ อยู่ท่าน้ำหน้าวัดไร่ขิงนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป นั่งเรือนะครับชมแม่น้ำท่าจีนไปขึ้นฝั่งอยู่ตรง วัดดอนหวายนะครับไปหากินขาหมูนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราติดตามกันไปครับผม หาคนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้เรือ ได้เคลื่อนที่ออกมาแล้วนะครับ เอาตบหลายแห้งครับ เรือลำหนึ่งก็กำลังกลับมานะครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสอง ฝั่งนะครับริมแม่น้ำ นครชัยศรีนะครับหรือว่าแม่น้ำท่าจีนนะครับพี่น้องครับ เป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ปลูกผักบุ้งนะครับผักบุ้งปลูกเลยครับเนี่ย ปลูกผักบุ้งผักเกษตรน้ำนะครับ มื้อนี้ผักตบหลายนะครับพี่น้อง บ้านริมน้ำครับ เป็นเรือนักท่องเที่ยวอีกลำหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่กำลังกลับมาจากวัดดอนหวายนะครับ อันนี้ผักตบบาดเจ็บหลายแหน่หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ ฝั่งข้างคลองนะครับก็จะมีบ้านเรือนของ พี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่เพิ่นอาศัยอยู่แถวนี้นะครับ ข้างแม่น้ำก็จะมีคลองย่อยนะครับเข้าไป เป็นคลองย่อยคลองสาขาเข้าไปในร่องสวนนะครับพี่น้อง แม่น้ำท่าจีนนะครับ
ผักเศร้าเมื่อย
อันนี้ผักตบหลายนะครับ ลากบ่ไปจอดพักเลย
ก็จะคลองนะไปบ้านบ้านป้า ลีลา
อ่าเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ ชาวบ้านริมคลอง นะเจ้าก็สิปลูกผักบุ้งนะครับปลูกผักบุ้งปลูกผักเกษตรน้ำนะครับ แล้วก็เก็บไปขายนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็อย่างบ้านหลังนี้ก็ ปลูกผักบุ้งปลูก ผักบุ้งแก้วนะครับพี่น้องครับ เวลานั้นเขาเจ้าจะเก็บยอดมันไปขาย อยู่ตลาดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหลักนะครับของ ชุมชนที่อยู่ริมคลอง แม่น้ำท่าจีนแห่งนี้นะครับนะ ส่วนที่ได้ยินเสียงอยู่นั่นก็คือเรือ ขายน้ำนะครับ เรือขายน้ำมา จอดอยู่ริม กับเรือโดยสารที่เราขี่อยู่นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าบ้านนะเจ้าเด้อครับพี่น้อง เป็นซอยคลองเข้าไปนี่ครับ ผักบุ้งมีแต่งามๆครับพี่น้องครับ พุ่มงามๆยอดงามๆนะครับข้างในเห็นบ่ครับพี่น้องจะเป็นซอยเข้าไปในบ้านเข้าไปใน อ่าที่พักอาศัยของ คนแถวนี้นะครับ
มัน แต่ว่ามันไม่ค่อย
ผักตบก็เริ่มเบาบางแล้วนะครับ เพราะว่ามันไหลลงไปข้างล่างพุ่นนะครับ อันนี้เป็นป่าผักบุ้งแก้วนะครับ พี่น้องครับ ป่าผักบุ้งแก้ว นี่ก็คือวิถีชีวิตนะครับ ชาวบ้านริมคลอง ข้างริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ฝั่งนี้เป็นวัดท่าพูดนะครับ วัดท่าพูดนะครับ ร่มเย็นดีขนาดเลยครับพี่น้องครับ เฮานั่งเรือมาเฮาก็จะเห็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้าน ของชุมชนริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ สวนผักบุ้งแก้วนะครับ บ้านมีแต่หลังใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง อยู่ริมแม่น้ำบ่ธรรมดาเลยครับคนแถวนี้ นี่นะครับ มีน้ำมาขายพร้อม
ไอติมถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำมะพร้าว เท่าไหร่ แก้วละสามสิบบาทสองแก้วหกสิบบาท
มีไอศกรีมด้วยนะครับนี่ ผมได้ไอศกรีมนะครับพี่น้อง อืม บ้านริมน้ำครับ อย่างสวยเลยนะครับบ้านหลังนี้ นี่ผมก็สิพาพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ สังเกตว่า หน้าบ้านเขาเจ้านะครับจะมีโรงจอดเรือจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ บางบ้านก็ยังใช้เรือนะครับสัญจรอยู่ บรรยากาศดีนะครับ มีโอกาสมีเวลาก็ มานั่งเรือ ชมวิถีชีวิตนะครับ ชาวบ้านริมคลองนะครับ ริมแม่น้ำได้นะครับ เป็นท่าจอดเรือนะครับ ของแต่ละบ้าน บ้านบางหลังยังเป็นแบบบ้านโบราณนะครับ พี่น้องครับ บ้านเก่าบ้านโบราณที่เขาเจ้าสร้างมาตั้งแต่สมัยใดพู้นนะครับ อ่า บ้านหลังนี้หลังใหญ่เลย หลังบักใหญ่บักโตเลยนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ สร้างขึ้นมาใหม่เลยครับ หลังคามุงจาก อย่างสวยนะครับ อยู่ริมฝั่งก็จะเป็นผักบุ้งแก้วนะครับพี่น้อง โอ้เป็นตาเย็นดีขนาดเลยครับ คนนั่งอยู่หน้าบ้าน มีคุณยายก็เก็บผักบุ้งแล้วนะครับก็นั่งอยู่หน้าบ้านด้วยกันครับเนี่ย เฮ็ดเป็นสวนเลยนะครับ ปลูกเป็นสวนก็ยัง เราปลูกอยู่บน บกนะครับแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าปลูกอยู่ในน้ำนะครับ เจ้าก็จะเอาไม้เสียบไว้เสียบไว้เพื่อบ่ให้ ผักบุ้งไหลไปนำน้ำเวลาน้ำไหลขึ้นไหลลงนะครับ ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปถึงวัดผมก็จะ พาเดินตลาดอีก เดินเที่ยวหาของกินครับ เป็นเรือนำเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นขากลับไปวัดไร่ขิงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงวัดดอนหวายแล้วนะครับ ที่เป็นเนินเป็นเนินอยู่นั่นก็จะเป็น ผักกระเฉดน้ำนะครับพี่น้องครับ ผักกระเฉดน้ำ ก็จะอยู่บนเนินดินเนี่ยจักหน่อยนะครับ ชมบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่เป็นร้านอาหารนะครับ
อันนี้คือเรืออันนั้นเป็นแบบ
มีนักท่องเที่ยวพายเรือนะครับโบกมือบ๊ายบาย อ่าพี่น้องครับตอนนี้จะถึงวัดดอนหวายแล้วนะครับ วัดดอนหวายอยู่ข้างหน้าเฮาเนี่ยนะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับพี่น้องครับวัดดอนหวาย ตลาดน้ำวัดดอนหวาย เดี๋ยวเราขึ้นไป หากินขาหมูกันนะครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดดอนหวายนะครับขึ้นจากเรือมาเมื่อกี้เนี่ย ครับ นี่เป็นอีก หนึ่งรายการนะครับขนุน ดอนหวายนะครับ หอมหวานมันกรอบนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างหน้ากัน ของใส่ของซอยนะครับหลาย ถ้วยจาน ไปครับพี่น้องครับ นี่เป็นส้มโอนะครับ มะม่วงนะครับ อันนี้เป็นขนุน ทอดกรอบนะครับ
อ่าใช่พี่อันนี้หวานอันนี้บาร์บีคิวจ้ะ รวมได้นะคะ
หลายนะครับของกิน ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยว สิพาพี่น้องไปเที่ยวทางใดนะครับไปกินอาหารอิหยังนะครับ ติดตามกันไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ดอกคูณสีขาวครับพี่น้อง อยู่ข้างหลัง
เชิญเลยนะคะเชิญเลยจ้าสอบถามได้จองบัตรได้จ้ารับลมชมวิวกัน เพลิดเพลินสบายๆกัน